เคยสังเกตไหมครับ บางคนไม่พูด ไม่โวยวาย ไม่แสดงออกแต่กลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกเกรงกลัวหรือไม่กล้าล้ำเส้น ในขณะที่อีกคนโวยวายเสียงดังอารมณ์รุนแรงแต่กลับไม่ได้รับความเคารพจริงๆจากใครเลย คลิปนี้จะพาคุณไปเข้าใจ อำนาจของความเงียบ หรือที่จิตวิทยาเรียกว่า Silent Power ว่าทำไมคนที่ใจเย็นมักดูน่ากลัวกว่า ทำไมคนที่ไม่พูดเยอะกลับมีพลังเหนือกว่าคนที่ตะโกนเสียงดัง และคุณจะใช้สิ่งนี้ให้กลายเป็นอำนาจที่แท้จริงในชีวิตได้อย่างไร เราจะพาคุณไปดูทีละข้อครับ ข้อที่หนึ่ง เพราะความใจเย็นคือการควบคุมตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ ในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างเคลื่อนเร็วแรงกดดันมหาศาลหลั่งไหลเข้ามาทุกวันไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากการทำงานความขัดแย้งในความสัมพันธ์ หรือแม้แต่แรงกดดัน จากความคาดหวังของสังคมเราเห็นคนมากมาย ที่ไม่สามารถทนต่อความตึงเครียดเหล่านี้ได้บางคนแสดงออกด้วยความโกรธบางคนปะทุอารมณ์ทันที โดยไม่ยั้งคิดแต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะนิ่ง ท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านั้น คนกลุ่มนี้คือคนที่มีความใจเย็น และความใจเย็นนี้เองคือการควบคุมตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด การควบคุมตัวเองไม่ได้หมายความว่าไม่มีอารมณ์หรือไม่รู้สึกอะไรเลยแต่หมายถึงสามารถรู้เท่าทันอารมณ์ตนเองและไม่ยอมให้อารมณ์ควบคุมการตัดสินใจหรือการกระทำความใจเย็นจึงไม่ใช่จุดอ่อนของผู้ไม่กล้าแสดงออกอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดแต่คืออำนาจสูงสุดของจิตใจที่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่ฝึกฝนได้จนชำนาญ ในทางจิตวิทยาความสามารถในการควบคุมตนเองเรียกว่า Self R E G U L A T I O N ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของ E M O T I O N A L Intelligence หรือความฉลาดทางอารมณ์คนที่มี อี คิว สูงสามารถรับรู้อารมณ์ของตนเองเข้าใจมันและเลือกที่จะตอบสนองอย่างเหมาะสมแทนที่จะปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวนำทางเช่น เมื่อรู้สึกโกรธเขาจะไม่ด่ากลับทันทีแต่จะหยุดคิดก่อนว่าคำพูดนี้จะสร้างหรือทำลายความสัมพันธ์ในระยะยาว คนที่ใจเย็นมักรู้ว่าคำพูดที่หลุดออกไปตอนโกรธไม่เพียงทำร้ายคนอื่นแต่ยังทำร้ายตัวเองด้วยเพราะในหลายครั้งเมื่ออารมณ์สงบลงเราจะรู้สึกเสียใจในสิ่งที่พูดหรือทำไปโดยขาดสติ ดังนั้นการใจเย็นจึงเปรียบเสมือนเกราะป้องกันความผิดพลาดในอนาคตและเป็นเครื่องมือในการรักษาความสัมพันธ์ ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการงาน จิตวิทยายังชี้ให้เห็นว่าคนที่สามารถควบคุมตนเองได้ดีมักมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ปล่อยให้อารมณ์นำทางเพราะเขามีความสามารถในการเลื่อนความพึงพอใจออกไปเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่าในอนาคต เช่นเด็กที่สามารถทนไม่กินขนมตรงหน้าได้ เพราะรู้ว่าอีกสิบนาทีจะได้รางวัลมากกว่านั่นคือต้นแบบของคนที่มีวินัยในการควบคุมตัวเองซึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะสูง กลับมามองในโลกแห่งความเป็นจริงลองคิดถึงสถานการณ์ที่มีคนพูดจาแรงๆใส่คุณหากคุณโกรธตอบทันทีคนรอบข้างจะเห็นการปะทะสองฝ่ายแล้วคุณจะไม่ต่างจากเขาเลยแต่ถ้าคุณยังสงบนิ่งตอบด้วยเหตุผล หรือแม้กระทั่งเงียบโดยไม่ตอบโต้เลยคนรอบข้างจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างเขาจะเริ่มเคารพคุณจากภายในเพราะคุณไม่ได้ปล่อยให้อารมณ์ของเขาเข้ามาควบคุมคุณได้นี่คือพลังที่ไม่ต้องใช้เสียงดังไม่ต้องชูอาวุธไม่ต้องทำลายอะไรเลยแต่กลับทำให้คุณเป็น ผู้ควบคุมสถานการณ์ ความใจเย็นยังส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตและร่างกายคนที่สามารถจัดการกับความเครียดได้ดีมัก มีอัตราการเกิดโรคหัวใจความดันโลหิตสูงและปัญหาสุขภาพจิตต่ำกว่าคนทั่วไป เพราะการใจเย็น ทำให้ร่างกายไม่ต้องอยู่ในภาวะตึงเครียดตลอดเวลาฮอร์โมนความเครียดจึงไม่ถูกหลั่งมากเกินไปซึ่งช่วยรักษาสมดุลของร่างกายโดยรวม สิ่งสำคัญคือคนใจเย็นไม่ได้แปลว่าอ่อนแออย่างที่บางคนอาจเข้าใจแต่คือการเลือกที่จะ ไม่ตอบสนองแบบดิบเถื่อน แม้จะสามารถทำได้เพราะเขารู้ว่าการควบคุมอารมณ์ตนเองคือสิ่งที่ทำให้เขาเหนือกว่าในระยะยาวเขารู้ว่าความเงียบของเขาคือแรงสั่นสะเทือนที่ทรงพลังในใจของคนอื่นมากกว่าคำพูดรุนแรงใด ฮ่าฮ่า สรุปก็คือความใจเย็นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์สามารถมีได้เพราะมันทำให้คุณควบคุมตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ และเมื่อคุณควบคุมตัวเองงอได้แล้วคุณก็จะควบคุมสถานการณ์รอบข้างได้เช่นกันคนที่ทำเช่นนี้ได้ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดในชีวิตย่อมเป็นที่เกรงใจของผู้อื่น โดยไม่ต้องข่มขู่ไม่ต้องพูดเยอะเพราะพลังของความนิ่งคือพลังที่แท้จริงของผู้นำครับ ข้อที่สอง เพราะคนใจเย็นมักมีสติและมองสถานการณ์ได้รอบด้านกว่าคนใช้อารมณ์ ในทุกความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวที่ทำงาน หรือในสถานการณ์ทางสังคมคนที่สามารถรักษาความสงบเยือกเย็นไว้ได้มักจะได้เปรียบเหนือผู้อื่น เพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่าสติซึ่งไม่ใช่แค่การระลึกรู้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการสามารถมองเห็นภาพรวมของเหตุการณ์เข้าใจเหตุและผลรู้จักแยกอารมณ์ออกจากข้อเท็จจริง และไม่หลงไปกับแรงกระตุ้นของสถานการณ์เฉพาะหน้า ในขณะที่คนที่ใช้อารมณ์ตอบโต้เช่นการโวยวายโกรธ หรืออาละวาดมักจะตัดสินทุกอย่างจากมุมมองของตัวเองและจากความรู้สึก ในขณะนั้น ซึ่งมักเป็นการมองแบบแคบเห็นเพียงด้านเดียว และไม่สามารถคิดไกลหรือประเมินผลกระทบในระยะยาวได้ความรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจมักจะปิดกั้นการมองเห็นทางเลือกที่สร้างสรรค์และเมื่อความโกรธผ่านไปพวกเขาก็อาจรู้สึกเสียใจหรือแม้แต่สูญเสียโอกาสที่ดีไปโดยไม่ตั้งใจ ในทางตรงกันข้ามคนที่ใจเย็นจะสามารถหยุดคิดวิเคราะห์และตั้งคำถามกับตัวเองก่อนที่จะตอบสนองต่อเหตุการณ์เช่นเขาอาจถามตัวเองว่า สิ่งที่อีกฝ่ายพูดมาจริงหรือไม่การตอบโต้ตอนนี้จะให้ผลลัพธ์อะไร หรือเราควรรอจังหวะให้ทุกคนสงบก่อนแล้ว ค่อยพูดหรือไม่คำถามเหล่านี้สะท้อน ให้เห็นถึงการมีสติ และการไม่ปล่อยให้สิ่งเร้าภายนอกมาควบคุมการตัดสินใจของเขา นอกจากนี้ความสามารถในการมองเห็นหลายด้านของสถานการณ์ยังทำให้คนใจเย็นเป็นที่พึ่งพาองค์คนรอบข้างงอได้มากกว่าคนประเภทอื่น เพราะเมื่อคนอื่นกำลังสับสนกำลังรู้สึกว่าทุกอย่างวุ่นวาย หรือกำลังมีปัญหาคนที่ใจเย็นจะกลายเป็นเหมือนหลัก หรือ ศูนย์กลางที่ทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นคงได้พวกเขามักจะเป็นคนที่พูดน้อยแต่พูดแล้วทุกคนฟังเพราะสิ่งที่พูดออกมานั้นผ่านกระบวนการคิดอย่างรอบคอบไม่ใช่เพียงคำพูดที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ในบริบทของผู้นำไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวผู้นำองค์กร หรือผู้มีบทบาท ในชุมชนความสามารถในการมองสถานการณ์รอบด้านและใจเย็นคือคุณสมบัติที่ทรงพลังมากเพราะผู้นำที่โวยวายขาดสติหรือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมักจะสร้างความสับสนและความไม่มั่นคงให้กับคนที่อยู่ภายใต้การนำของเขาในขณะที่ผู้นำที่นิ่งสงบ และคิดก่อนพูดหรือทำมักจะได้รับความไว้วางใจและการยอมรับจากคนรอบตัวอย่างลึกซึ้ง จิตวิทยายังระบุว่าคนที่สามารถใจเย็นในสถานการณ์ที่กดดันได้มักเป็นคนที่มีสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่ทำงานได้ดีซึ่งเป็นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการตัดสินใจและการควบคุมพฤติกรรมซึ่งหมายความว่าความใจเย็นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของนิสัยหรือบุคลิกเท่านั้นแต่ยังเป็นผลของการฝึกฝนและพัฒนาความสามารถในการควบคุมอารมณ์และมองเห็นมุมมองอื่นๆได้ดีขึ้นด้วย ในท้ายที่สุดคนที่ใจเย็นและมีสติย่อมสามารถเลือกวิธีการรับมือกับปัญหาที่มีประสิทธิภาพกว่าไม่ว่าจะเป็นการรอจังหวะที่เหมาะสมการใช้ถ้อยคำ ที่ไม่ก้าวร้าวหรือแม้แต่การถอยเพื่อประเมินสถานการณ์ก่อนกลับมาแก้ปัญหาใหม่อีกครั้งซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากการมองรอบด้านไม่ใช่จากการถูกดึงไปตามกระแสอารมณ์ชั่วครู่ ดังนั้นคนที่ใจเย็นจึงน่ากลัวในสายตาคนที่ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ เพราะเขามีพลังเงียบที่ยากจะต้านทานและมักจะเป็นฝ่ายชนะในระยะยาวเสมอ ข้อที่สาม เพราะความนิ่งทำให้คนอื่นคาดเดาไม่ได้ และนั่นคือพลังอำนาจเงียบที่แท้จริง เมื่อคุณนิ่งคุณไม่ได้เพียงแค่ไม่พูดแต่คุณกำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น ให้กับคนรอบตัวโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดแม้แต่คำเดียว ความเงียบสงบภายนอกมักเป็นสิ่งที่ปกปิดคลื่นความคิดความรู้และการวิเคราะห์ภายในเอาไว้อย่างแนบเนียน ซึ่งผลลัพธ์ก็คือคนอื่นไม่สามารถคาดเดาคุณได้ไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรหรือคุณจะตอบโต้อย่างไร และเมื่อความไม่แน่นอนนี้เกิดขึ้นมันจะสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาให้กับอีกฝ่าย โดยอัตโนมัติ ในสังคมทั่วไปคนมักจะหวาดกลัวในสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจหรือไม่สามารถควบคุมได้และความเงียบของคนที่ใจเย็นก็คือหนึ่งในสิ่งนั้น เพราะในขณะที่คนอื่นกำลังระบายอารมณ์แสดงความโกรธหรือความไม่พอใจออกมาชัดเจน คนที่นิ่งกลับไม่มีปฏิกิริยาอะไรให้จับต้องได้เลยไม่มีสีหน้า ไม่มีคำพูด ไม่มีการกระทำที่เปิดเผยให้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ในใจ ซึ่งทำให้คนที่กำลังใช้อารมณ์ หรือพยายามกดดันอีกฝ่ายรู้สึกไม่มั่นคงไม่แน่ใจว่าตนเองควรรับมืออย่างไร หรือจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือเวลาเกิดการโต้เถียงหากคนหนึ่งเสียงดังใช้อารมณ์แต่คู่กรณีกลับนั่งเงียบฟังเฉยๆไม่โต้ตอบไม่ขัดไม่ยั่วโมโหและยังคงแสดงสีหน้าเรียบเฉยคนที่กำลังโวยวายมักจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองบางคนถึงกับรู้สึกโกรธมากขึ้น เพราะไม่สามารถเขย่าความนิ่งของอีกฝ่ายได้และบางคนกลับรู้สึกผิดในภายหลังเพราะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วผู้ที่ใจเย็นกลับดูมีภาวะที่เหนือกว่าทั้งในสายตาของตนเองและคนรอบข้าง ความนิ่งยังเป็นการแสดงออกถึงวุฒิภาวะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแสดงได้ด้วยคำพูดแต่ต้องพิสูจน์ ด้วยการกระทำคนที่เงียบในเวลาที่ต้องเงียบกล้าที่จะไม่พูดในเวลาที่คนส่วนใหญ่ต้องการตะโกนกล้ารับฟังแม้จะถูกกล่าวหาและเลือกที่จะถอยเพียงก้าวเดียวแทนที่จะปะทะตรงๆคือคนที่มีจิตใจมั่นคงและเข้มแข็งเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่าย ฮ่าฮ่า ในโลกของธุรกิจการเจรจาหรือแม้แต่ในเชิงจิตวิทยาการเมืองคนที่นิ่งคือคนที่น่ากลัวที่สุด เพราะคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เขาจะเดินหมากตาไหนต่อไปคุณไม่รู้ว่า เขากำลังวางแผนอะไรอยู่หรือเขารู้ความลับอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างความไม่แน่นอนนี้สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกกดดันหวาดระแวงและบางครั้งถึงขั้นยอมอ่อนข้อให้โดยไม่ต้องมีการใช้วาจาข่มขู่ใดๆทั้งสิ้น ในทางจิตวิทยาพฤติกรรมเงียบแต่คงความมั่นใจไว้อย่างแนบเนียน เป็นรูปแบบหนึ่งของการแสดงอำนาจแบบ passive dominance หรืออำนาจเงียบ ซึ่งต่างจากอำนาจแบบเสียงดังที่พยายามควบคุมคนอื่นผ่านการพูดการบังคับหรือการแสดงอารมณ์คนที่ใช้พลังเงียบจะไม่พยายามพิสูจน์ตัวเองแต่เขาให้สถานการณ์พิสูจน์ความสามารถของเขาเอง ความเงียบในตัวคนที่ใจเย็นจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือเครื่องมือที่ทรงพลังในการบริหารสถานการณ์สร้างความลึกลับและกำหนดทิศทางของบทสนทนาโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว มันทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกต้องระวังเมื่อต้องติดต่อกับเขาต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะพูดอะไรกับเขาและต้องเตรียมตัวให้พร้อมหากต้องเผชิญหน้ากับเขา และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมความนิ่งถึงน่ากลัวและทำไมคนใจเย็น ถึงมีพลังอำนาจที่มากกว่าคนเสียงดังหลายเท่าในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และการแข่งขันในทุกระดับของชีวิต ข้อที่สี่ เพราะคนที่นิ่งมักควบคุมสถานการณ์ได้มากกว่าแม้ไม่ได้เป็นผู้นำในตำแหน่ง ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือเมื่อเกิดปัญหาที่ต้องการการแก้ไขอย่างมีสติคนที่มีลักษณะนิ่งและสุขุมมักจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความน่าเชื่อถือ โดยอัตโนมัติแม้เขาอาจจะไม่ใช่ผู้นำตามตำแหน่งหน้าที่ก็ตามแต่เขากลับสามารถควบคุมทิศทางของสถานการณ์ได้อย่างแนบเนียนผ่านการใช้อำนาจเงียบซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากในสังคมมนุษย์ เมื่อเกิดความวุ่นวายหรือความขัดแย้งคนส่วนใหญ่มักใช้ปฏิกิริยาแบบอารมณ์เช่นการโต้เถียงการปกป้องตัวเองหรือการแสดงออกที่รุนแรงเพื่อยืนยันว่าตนมีเหตุผล หรือเป็นฝ่ายถูกแต่คนที่นิ่ง จะไม่รีบแสดงออกในทันทีเขาจะรับฟังเขาจะสังเกตเขาจะเก็บข้อมูลและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาจะพูดน้อยแต่คำพูดนั้นกลับทรงพลังอย่างเหลือเชื่อเพราะผ่านการคิดอย่างลึกซึ้งมาแล้ว จิตวิทยามนุษย์มีแนวโน้มที่จะให้ค่ากับคนที่ดูมั่นคงทางอารมณ์และคนที่นิ่งจึงถูกมองว่าน่าไว้ใจมากกว่าคนที่เสียงดังหรือพูดเก่งเพียงอย่างเดียวพฤติกรรม ที่ไม่หวั่นไหวไม่รีบไม่โต้ตอบอย่างฉับพลันบ่งบอกถึงภาวะผู้นำที่แท้จริงแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้นำก็ตามคนรอบข้างมักจะหันมามองหาเขาเมื่อไม่รู้จะจัดการปัญหาอย่างไรและเขาก็มักจะมีคำตอบที่ทำให้ทุกคนรู้สึกอุ่นใจได้จริง ในอีกแง่หนึ่งความนิ่งคือการควบคุมตัวเองให้เหนือกว่าอารมณ์ และเมื่อควบคุมตัวเองได้แล้ว การควบคุมผู้อื่น หรือสถานการณ์รอบตัวจึงเป็นเพียงผลพลอยได้คนที่สามารถยืนอยู่กลางความโกลาหลโดยไม่ตกใจไม่ไขว้เขวและยังสามารถมองสถานการณ์อย่างเป็นกลางย่อมสามารถชี้แนะแนวทางได้ดีขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพนั่นคือเหตุผลที่ในหลายองค์กรหรือกลุ่มคนผู้นำที่แท้จริงมักไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดแต่คือคนที่พูดน้อยที่สุดและนิ่งที่สุด การนิ่งยังช่วยลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการรีบตัดสินใจ เพราะยิ่งอารมณ์สูงเท่าไรความสามารถในการคิดอย่างเป็นเหตุผลก็จะลดลงเท่านั้นคนที่นิ่งจึงสามารถหลีกเลี่ยงการทำผิดพลาดได้มากกว่าเขาไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ชั่ววูบ และไม่เป็นเครื่องมือให้คนอื่นชักใยหรือยั่วยุได้ง่าย และในยุคที่โลกหมุนเร็วเต็มไปด้วยเสียงเสียงโฆษณาเสียงข่าวเสียงคอมเมนต์ความนิ่งจึงกลายเป็นความแตกต่าง ที่โดดเด่นที่สุดคนที่นิ่งกลับเป็นคนที่คนอยากฟังเพราะเขาพูดในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น และนั่นคืออำนาจที่ไม่มีเสียงแต่ทรงพลังเกินคาดเดา ข้อที่ห้าเพราะคนที่เงียบมักเป็นคนที่สังเกตและเข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้งกว่าคนพูดเก่ง สิ่งที่หลายคนมองข้ามก็คือพลังของการฟังและการสังเกตที่ลึกซึ้งซึ่งเป็นคุณสมบัติของคนที่มีบุคลิกนิ่งและเงียบคนประเภทนี้มักไม่พูดอะไรมาก ในที่ประชุมหรือระหว่างการสนทนาแบบกลุ่มใหญ่แต่พวกเขาจะใช้เวลานั้นเฝ้าดูพฤติกรรมสีหน้าน้ำเสียงคำพูดและสิ่งที่คนอื่นแสดงออกโดยไม่รู้ตัวพวกเขาจึงเข้าใจความรู้สึก และแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังของแต่ละคนได้ดีกว่าที่ใครคิด การที่ไม่พูดมากไม่ใช่เพราะไม่รู้หรือไม่กล้าแต่เพราะเขาเลือกที่จะฟังและเก็บข้อมูลก่อนเขาไม่ได้สนใจแค่เนื้อหาที่คนพูดแต่ยังฟังน้ำเสียงดูจังหวะและตีความถึงสิ่งที่คนอื่นอาจไม่ได้พูดออกมาตรงๆซึ่งสิ่งนี้เองที่ทำให้คนเงียบมีความสามารถในการเข้าใจจิตใจ ของคนอื่นได้ลึกกว่าคนทั่วไปที่พูดเก่งแต่ฟังน้อย เมื่อคนเข้าใจผู้อื่นได้ลึกซึ้งพวกเขาย่อมสามารถสร้างความสัมพันธ์ ที่มีคุณภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเชิงธุรกิจการเมืองหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวการที่คนเงียบสามารถมองเห็นมุมที่คนอื่นมองข้ามทำให้เขารู้ว่าใครจริงใจใครโกหกใครแค่เล่นเกมและใครที่ควรไว้ใจหรือระวังทำให้เขาตัดสินใจได้แม่นยำกว่าในระยะยาว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือคนเงียบมักจะไม่ตัดสินคนอื่นเร็วเกินไปเพราะเขารู้ดีว่าทุกคนมีหลายด้านและสิ่งที่เห็นภายนอกอาจ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดความเงียบทำให้เขามีเวลาไตร่ตรองวิเคราะห์และมองคนแบบองค์รวมไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาชั่วขณะเขาจะรอดูพฤติกรรมในระยะยาวก่อนจะสรุปใจของใครสักคน การเข้าใจคนอื่นในระดับลึกยังทำให้คนเงียบมีความสามารถในการเจรจาประนีประนอมหรือแม้แต่การชี้นำผู้อื่น โดยไม่ต้องออกคำสั่งพวกเขาสามารถทำให้คนอื่นคล้อยตามได้ด้วยเหตุผลไม่ใช่ด้วยเสียงดังเพราะเขารู้ว่าควรใช้คำพูดแบบไหนกับใครและควรพูดเมื่อไหร่ถึงจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และนี่เองคือพลังของความเงียบที่เข้าใจคนอื่นได้ลึก มันทำให้คนเงียบแม้จะไม่ได้พูดอะไรมาก แต่กลับสามารถเปลี่ยนทิศทางของความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนใจของใครบางคนได้ โดยไม่ต้องใช้เสียงดังเลยแม้แต่น้อยนี่คือพลังจิตวิทยาที่ล้ำลึก และทรงอิทธิพลอย่างมากในโลกที่เต็มไปด้วยคนที่อยากพูดแต่ไม่อยากฟัง คนเงียบจึงไม่ใช่คนธรรมดาแต่คือ ผู้ฟังที่ทรงพลังที่มีความสามารถในการเข้าใจโลกและผู้คนในระดับที่ลึกกว่าใครหลายคนจะนึกถึงและความเข้าใจนี้แหละคือหลักฐานของอำนาจที่แท้จริงในโลกยุคใหม่ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมความใจเย็นจึงน่ากลัวกว่าความโกรธ เพราะมันไม่ใช่แค่ความนิ่งเงียบธรรมดาแต่มันคือการควบคุมอารมณ์ ใช้เหตุผลฟังให้มากวิเคราะห์ให้ลึก และใช้พลังของความนิ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการใช้ชีวิต ในโลกยุคปัจจุบันที่ใครๆก็แข่งขันกันแสดงออก คนที่นิ่งที่สุดบางครั้งคือคนที่อันตรายที่สุด และในขณะเดียวกันก็คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดด้วย หากคุณชอบแนวคิดแบบนี้ฝากกดติดตาม เพื่อไม่พลาดแนวคิดชีวิตดีๆแบบนี้ในตอนต่อไปครับ